วาจาประจำวันพุธที่ แปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากจดหมายของนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโรม พี่น้อง อย่าเป็นหนี้ผู้ใด นอกจากเป็นหนี้ความรักซึ่งกันและกัน ผู้ที่รักเพื่อนมนุษย์ ก็ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติครบถ้วนแล้ว พระบัญญัติกล่าวว่า อย่าผิดประเวณี อย่าฆ่าคน อย่าลักขโมย อย่าโลภ และถ้ามีบทบัญญัติอื่นอีก ก็สรุปได้ในข้อความนี้ว่า จงรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง ความรักไม่ทำความเสียหายแก่เพื่อนมนุษย์ ความรักเป็นการปฏิบัติตามธรรมบัญญัติอย่างครบถ้วน พระวรสารบุลูกา เวลานั้นประชาชนจำนวนมากกำลังเดินไปกับพระเยซูเจ้า พระองค์ทรงหันพระพักตร์มาตรัสกับเขาทั้งหลายว่า ถ้าผู้ใดติดตามเรา โดยไม่รักเรามากกว่าบิดามารดา ภรรยา บุตร พี่น้องชายหญิง และแม้กระทั่งชีวิตของตนเอง ผู้นั้นเป็นศิษย์ของเราไม่ได้ ผู้ใดไม่แบกกางเขนของตนและติดตามเรา ผู้นั้นเป็นศิษย์ของเราไม่ได้ ท่านที่ต้องการสร้างหอคอย จะไม่คำนวณค่าใช้จ่ายก่อนหรือว่า มีเงินพอสร้างให้เสร็จหรือไม่ มิฉะนั้นเมื่อวางรากฐานไปแล้ว แต่สร้างไม่เสร็จ ทุกคนที่เห็นจะหัวเราะเยาะเขา พูดว่า คนนี้เริ่มก่อสร้าง แต่ทำให้สำเร็จไม่ได้ หรือกษัตริย์ที่ทรงยกทัพไปทำสงคราม กับกษัตริย์อีกองค์หนึ่ง จะไม่ทรงคำนวณก่อนหรือว่า ถ้าใช้กำลังพลหนึ่งหมื่นคน จะเผชิญกับศัตรูที่มีกำลังพลสองหมื่นคนได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้ ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งยังอยู่ห่างไกล พระองค์จะได้ทรงส่งทูตไปเจรจาขอสันติภาพ ดังนั้นทุกท่านที่ไม่ยอมสละทุกสิ่งที่ตนมีอยู่ ก็เป็นศิษย์ของเราไม่ได้ ข้อคิด ลี้ภัยมาพึ่งพระยาเวห์ ย่อมดีกว่าวางใจในมนุษย์ ลี้ภัยมาพึ่งพระยาเวห์ ย่อมดีกว่าวางใจในบรรดาเจ้านาย ความรักที่มีต่อพระเจ้าเป็นหลักของชีวิตเรา เพราะพระองค์มั่นคง สัตย์ซื่อไม่เปลี่ยนแปลง นี่คือเหตุผลที่พระเยซูเจ้าทรงตรัสสอน ให้เรารักพระองค์มากกว่าบิดามารดา ภรรยา บุตร พี่น้องชายหญิง และแม้กระทั่งชีวิตของตนเอง เพราะขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์ ย่อมมีความอ่อนแอ ไม่มั่นคง ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบสาม